ค่าไฟศูนย์บาทนะครับมาแล้วนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ อุปกรณ์ให้แสงสว่างนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ รุ่นนะครับ พี เอ อี สี่สองแปดศูนย์ นะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ทุกๆคนนะครับ ในการใช้งานนะครับ ตามบ้านเรือนนะครับ เลือกสวนไร่นา หรือจุดต่างๆที่ไฟเข้าไม่ถึงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ความพิเศษของมันก็คือตัวนี้จะปรับแสงได้ถึง สาม สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ ให้แสงสว่างแบบทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ สว่างมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงด้วยกันนะครับ จะมากกว่ารุ่นทั่วๆไปนะครับ แสงที่สองนะครับ ก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการใช้งานตามคอกสัตว์ หรือว่าจะเป็นจุดที่เราต้องการไล่ยุงไล่แมลงต่างๆนะครับ ตามสวนผักตามอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ เราติดก็จะไล่แมลงได้นะครับ แสงต่อมาก็จะเป็นแสงสีขาวนวล เอาไว้ใช้ประดับตามกำแพงตามป้ายต่างๆนะครับ หรือว่าภายในบ้านนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวรีโมทนะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ เราจะให้ติด สาม ชั่วโมงนะครับ ติด ห้า ชั่วโมง ติด แปด ชั่วโมงก็ได้นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ แสงสามารถที่จะปรับหรี่นะครับหรี่ได้นะครับ สว่างเข้มได้หรี่ได้นะครับ เราตั้งเป็นอัตโนมัติได้นะครับ ก็คือกลางคืนนะครับ ไฟจะติดนะครับ แล้วก็กลางวันไฟจะดับเอง แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็จะทำการชาร์จไฟในตอนกลางวันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดไม่ตลอดคืนตัวนี้นะครับ ติดสว่างยันเช้านะครับ ติดสว่างยันเช้ารับประกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ความสว่างของมันนี่สว่างมากๆนะครับ ที่ตัว body ของมันนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับขาตั้งจับยึดสามารถที่จะปรับองศาก้มเงยได้นะครับ ตัวนี้พิเศษอีกอย่างนึงก็คือตัวนี้นะครับกันน้ำได้ด้วยนะครับกันน้ำได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะติดตั้งภายนอกอาคาร ถ้าฝนตกก็คือน้ำไม่เข้านะครับ เจอแดดเลียแรงๆพลาสติกก็จะทนทานมากนะครับ แล้วก็ตัวแผงนะครับ ตัวแผงนะครับไว้ใช้รับแสง แล้วก็จะมีสายมาให้ถึงยาวถึง ห้า เมตรนะครับ เราสามารถที่จะติดตั้งตัวนี้บนหลังคานะครับ แล้วก็ตัวโคมนะครับ สามารถที่จะมาติดในบ้านได้นะครับ ผม แล้วก็ตัวขามาให้ในการปรับองศาของแผงด้วยนะครับ อุปกรณ์ให้มีครบเลยนะครับ ครบเซตนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อไปชุดหนึ่งนี่ก็คือติดตั้งได้เลยนะครับ ผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าความสว่างมันจะขนาดไหนนะครับ ในความมืดจริงๆ แล้วก็วิธีการติดตั้งกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการติดตั้งนะครับ อันนี้เราติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับสำหรับไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการยึดน็อตที่ขานะครับ แล้วก็ ตัวแผงนะครับ ตัวแผงนะครับ ยึดไว้ที่ด้านบนนะครับ นู่นเลยครับ ที่บนหลังคาเลยนะครับ ที่บนหลังคาเพื่อให้รับแสงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมลองเปิดดูนะครับ มาดูว่ามันจะสว่างขนาดไหนครับ ตอนนี้ลองเปิดดูนะครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เมื่อกี้นี้ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ไม่เห็นทางไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่เป็นทางเข้าบ้านนะครับเนี่ยครับ จากหลอดนี้ครับ จากหลอดนี้ นี่ครับ สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ สว่างจัดๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปิดนะฮะอีกดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ มืดนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ นี่ครับเป็นไงครับ สว่างโคตรๆนะครับ สว่างโคตรๆบอกเลยนะครับ ชุดนี้คุ้มมากนะครับ นี่ครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับ คุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆเลยครับ บอกเลยนะครับ นี่ก็คือเห็นทางเห็นอะไรชัดเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูครับดูครับ นี่มืดมืดแบบมืดจนมองไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ย นี่พอดูเปิดโอ้โห สุดๆนะครับ โอเคครับ